ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกตรวจเยี่ยมมอบของขวัญปีใหม่ให้แก่กำลังพลหน่วยรบพิเศษ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานในห้วงปีที่ผ่านมาที่จังหวัดลพบุรี พลเอก ณรงค์ฤทธิ์ คัมภีระ ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกในฐานะผู้ช่วยผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก เป็นผู้แทนผู้บัญชาการทหารบกเดินทางตรวจเยี่ยมพร้อมนำของขวัญปีใหม่ จากกองทัพบกมอบให้แก่ข้าราชการกำลังพลของศูนย์ปฏิบัติการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษที่จังหวัดลพบุรี โดยมีพลโทอดุลจันมาผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษพร้อมคณะนายทหารรบพิเศษให้การต้อนรับ โดยเมื่อเดินทางไปถึงผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกในฐานะผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกได้เข้าสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช จากนั้นได้เดินทางไปยังสนามสีหราชเดโชหน้ากองบัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ เพื่อพบปะเยี่ยมเยียนกำลังพลหน่วยรบพิเศษส่งมอบของขวัญปีใหม่จากกองทัพบกให้แก่ผู้แทนหน่วย ซึ่งมีกำลังพลปฏิบัติราชการสนามตามแนวชายแดนร่วมเป็นผู้แทนในการรับมอบ เพื่อส่งต่อไปยังแก่ทหารหน่วยรบพิเศษทั้งที่ตั้งปกติและผู้ซึ่งปฏิบัติภารกิจในการป้องกันประเทศตามแนวชายแดน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่ทหารนักรบพิเศษทุกนาย ในการปฏิบัติหน้าที่ในห้วงปีที่ผ่านมาที่เน้นการพิทักษ์สถาบันนำหน่วยสู่ความทันสมัยและมีความพร้อมต่อทุกภัยคุกคาม ในโอกาสเดียวกันผู้ช่วยผู้บัญชาการศูนย์การปฏิบัติการกองทัพบกได้อ่านสารอำนวยพรปีใหม่พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกที่มีถึงกำลังพลกองทัพบกทุกนาย โดยขอส่งความปรารถนาดีและกำลังใจให้กับหน่วยนักรบพิเศษทุกคน โดยระบุว่าตลอดห้วงปีที่ผ่านมาทหารรบพิเศษได้ปฏิบัติภารกิจในด้านป้องกันประเทศและปกป้องผลประโยชน์ของชาติด้วยความมุ่งมั่นแม้จะต้องเผชิญกับความเหนื่อยยากและอุปสรรคนานับประการ แต่กำลังพลของกองทัพบกทุกนายโดยเฉพาะทหารหน่วยรบพิเศษต่างมานะพยายามทำให้ภารกิจทุกด้านสำเร็จลุล่วงเป็นผลดีต่อส่วนรวม อีกทั้งสามารถเสริมสร้างความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก่อให้เกิดการยอมรับเชื่อมั่นศรัทธาในการปฏิบัติหน้าที่ของกองทัพบกที่พร้อมเป็นหลักด้านความมั่นคงให้กับประเทศชาติ ตลอดจนสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาสำคัญของประเทศชาติ และดำรงไว้ซึ่งบทบาทอันมีเกียรติในการรักษาความมั่นคงของชาติและสถาบันพระมหากษัตริย์สืบไป ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณต้นสมชายเกตฉายหัวหน้าศูนย์ข่าวออนไลน์จังหวัดลพบุรี รายการสาระดีๆลพบุรีสนธยาศรีดีดำเนินรายการ สวัสดีครับ